คุณธนพลรับฟังผลตรวจค่ะ
วิทยาลัยสันตพล ร่วมกับจังหวัดอุดรธานีจัดงานสันตพลนิทรรศน์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับอนุญาตให้จัดงานสันตพลนิทรรศน์จากสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อย และเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมต้องผ่านการตรวจ เอ ที เค ที่วิทยาลัยสันตพลจัดให้ตรวจโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และมีผลเป็นลบก่อนถึงจะเข้าร่วมการแข่งขันได้ ซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักศึกษาอาชีวศึกษา จากสถานศึกษาทั้งในและต่างจังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก การแข่งขันทั้ง ห้า รายการ โดยทีมที่ชนะเลิศการประกวดแข่งขัน จะได้รับโล่รางวัล จากพลเอกพิจิตรกุลวณิช อดีตองคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า และนายกสภาวิทยาลัยสันตพล พร้อมทั้งได้รับเกียรติบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และได้รับเงินรางวัลจากวิทยาลัยสันตพล
การซุปเปอร์แบรนด์
ผลการแข่งขันปรากฏว่า การแข่งขันทักษะด้านโปรแกรมสำนักงานชนะเลิศได้แก่ ทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย
นะครับ อ่าเอาเงินรางวัลนะครับปรบมือกับคนเก่งอีกรอบหนึงนะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาล
การแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย ชนะเลิศได้แก่ ทีม ดับเบิลยู พี ที หนึ่ง จากโรงเรียนเมืองวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม
นะครับ ปีหน้าเราต้องคว้ามาให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนองคายอุดรสารคามหนองบัวลำพูนะครับอุดรธานี
การประกวดมารยาทไทย ชนะเลิศได้แก่ ทีมวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียน จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนจังหวัดหนองคาย
นี่ไหว้สวยนะครับ และนะครับเงินรางวัลนะครับ
การแข่งขันซุปเปอร์แบรนด์แฟนพันธุ์แท้ สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะเลิศได้แก่ ทีม Too Good for You จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย จังหวัดหนองคาย
ไปโหลดภาพได้ที่สันเชื่อนะครับกลับกลับมาได้ทีมสีน้ำเงินนะครับ ได้รับโล่
การแข่งขัน เอส ที ยู eSport สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภทการแข่งขันเกม อาร์ โอ วี ชนะเลิศได้แก่ ทีมจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย จังหวัดหนองคาย นอกจากนี้ วิทยาลัยสันตพล ได้มอบทุนการศึกษาประเภททุนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ประเภททุน iPad และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แก่นักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ประกอบด้วย ทุนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท จำนวน สองร้อยสิบห้า ทุน ทุน iPad จำนวน ยี่สิบห้า ทุน และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน ยี่สิบแปด ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าสิบ บาท